สอนระบายสีสมุดภาพวาด Darkeyes นะครับวันนี้ก็เป็น gen หนึ่งก็ใครที่อุดหนุนไปก็มาฝึกระบายสีแบบนี้ได้เลยนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหม วันนี้ก็จะมาแจกทั้ง 10 ภาพวาด ดร๊ากอาย นะครับ ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละที่รีวิวไปก็จะมาแจกสำหรับคนที่แบบสั่งสมุดภาพวาด Darkeyes ทั้ง gen 1แล้วก็ gen 2พร้อมๆกันนะครับ แล้วก็แถมสติกเกอร์ด้วย ก็ประมาณ 300 บาทปลายทางนะครับ ก็จะแถม ภาพไปด้วย นี่ก็จะได้ 4 ชิ้นนะครับ ในชุดหนึ่งนะครับ ก็ 300 บาทปลายทาง อันนี้ก็มีแค่ 10 ภาพเท่านั้นนะครับ ก็รีบๆกันหน่อยนะ อันนี้ก็เป็นการสุ่มนะครับ ก็ฝากกันด้วย ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะ ก็สวัสดี FC Darkeyes ทุกคนนะครับสำหรับคนที่แบบอยากได้ภาพวาด Darkeyes นะครับ ทั้ง 10 ภาพนี้ก็จะมาแจกคลิปนี้นะ ก็ดูให้จบนะ ก็ก่อนอื่นเลยผมก็จะมา อันนี้มีสติกเกอร์แถมด้วยวันนี้เลยผมก็จะมาระบายสีสมุด Darkeyes gen 1นะครับ อันนี้คือ gen 1ที่ทุกคนสั่งไปนะ อันนี้คือ gen 2ก็สั่งได้ที่ Facebook เกิดมาสกุลนะ นี่สำหรับ gen 1นะผมก็จะมาระบายสี ก็ระบายไปแล้ว2คันแล้วมั้งนี่ก็เป็นภาพแรก นี่ภาพนี้ของโกนิวก็สอนระบายแล้วนะ ใครยังไม่ดูก็ไปดูได้ที่ YouTube Darkeyes อันนี้คือภาพ กระบะ กระบะอีซูนะครับ All New อันนี้ก็ MX เอาคันนี้แล้วกัน อันนี้เป็นดรีมเชงนะครับ ดรีมเชงก็จะมาสอนระบายคันนี้นะครับ ใครอยากดูก็ไปรับชมคลิปกันเลย โอเคนะครับสำหรับสมุด Darkeyes ผมก็จะมาระบายสีดรีมเชงคันนี้นะครับ โดยผมจะเอาเป็นแบบสีเขียวนะ นี่สีที่เราต้องเตรียมนะครับ คือสีเทาสีดำที่ขาดไม่ได้นะ แล้วก็ เฟรมหน้านะครับ คือบังลมนี่แหละ ผมจะเอาสีไข่นะครับ คือสีไข่อมเหลือง 4.409 นะครับ เบอร์นี้ แล้วก็ต่อมาก็จะเอาสีเขียว 207 ส่วนสีนี้นะ สีนี้ถ้าทุกคนไม่มีนะครับ เป็นเบอร์ 206 มันอยู่ในกล่องที่แบบ 30 กล่องเท่าไหร่นี่แหละ ก็74มั้ง อันเนี้ย ผมซื้อไว้นานแหละ ก็ถ้าใครไม่มีนะ ก็แนะนำให้เอาสีเขียวอ่อนนะครับ คือเขียวอ่อนกว่านี้ ก็ประมาณสีนี้ก็ได้ นี่สีอ่อน ก็ประมาณนี้แหละ ก็ใช้แทนกันได้นะ อันนี้ผมจะเอาแบบเขียวๆมิ้นๆหน่อยนะก็จะเอาสีนี้ ก็โอเค ก็ไปชมคลิปกัน ก็อันดับแรกนะผมก็จะระบายสีนี้ให้ดูก่อน เป็นเขียวนะ ก็จะเอาสีเขียวมาลงก่อนนะ ก็จะระบายเริ่มจากท้ายเลย นี่ เฮ้ย หัก บอกเลยว่า เอ้ย ผมลืม มันมีอีกชิ้นหนึ่ง ก่อนที่เราจะระบายสีทุกครั้งนะครับ ก็แนะนำให้เอาสมุดอะไรก็ได้นะ เอามาสอดใส่ด้านล่าง เพื่อลองนะครับ ว่าการลงสีเนี่ยมันจะลงมือหนักใช่ปะแล้วมันจะทะลุ อีกภาพอย่างนี้ มันจะทะลุ มันทำให้เป็นรอยได้นะ ก็แนะนำให้หาอะไรมาลองนะครับ ก็โอเค ก็ระบายนะครับ ก็ขีดรอบๆก่อนเลย ชิ้นงานที่เราจะลงสีนะครับ นี่ เมื่อเราทำอย่างนี้เสร็จนะเราก็ไล่สีให้มันเบาลงเพื่อจะเชื่อมสีเข้าด้วยกันนะ ตรงนี้มันมืดๆเราก็ไล่เยอะหน่อย เพราะมันติดโชคไง ตรงนี้ด้วย โอเคก็จะเป็นอย่างนี้นะเราก็จะเอาสี เขียวมิ้นท์ที่เราเตรียมไว้ เอามาลงเลย มันก็จะดูมีมิติอย่างนี้นะครับการผสมสี นี่โอเค ด้านบนนะด้านบนนี้มันจะ เราต้องดูจากรถจริงนะว่าแสงรถจริงอะตรงไหนมันเข้มมากหรือเข้มน้อยนะ ตรงนี้มันจะ รู้สึกสีมันจะนั้นสีมันจะบางกว่าผมก็จะเอาสีเขียวอ่อนนะครับเขียวอ่อนก็จะเป็นเบอร์202นะครับ นี่ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ โอเคต่อไปนะครับก็จะเป็นชิ้นนี้ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับง่ายๆการลงสี Darkeyes นะก็สามารถเอาไปฝึกลงกันได้นะครับ สูตรนี้ก็ผมก็ใช้มาตั้งแต่ผมเริ่มวาดนะ แล้วก็ศึกษาว่าแบบ ไม่รู้อะผมไม่ชอบทำอะไรมันยากนะแบบทำง่ายๆทุกคนทำตามได้ประมาณนี้ ถึงว่ารถมันจะยากนะก็แนะนำก็ผมว่าได้ทุกคนก็วาดได้แหละ ก็แนะนำอย่าเพิ่งท้อนะครับก็ลองหาสเต็ป ก็ถ้าจะให้เร็วหน่อยก็ช่วยแบบตั้งใจดูคลิป Darkeyes นะครับเพราะว่าผมก็แบบ จะพยายามสอนให้เต็มที่นะ ก็ตอนนี้ก็เรากำลังคิดอยู่ว่าจะแบบสอนยังไงดีนะให้คนวาดตามได้ ก็เร็วๆนี้นะผมก็จะไปซื้อรถมาแต่งให้ FC ดูนะ ว่าสายวาดมันก็แต่งรถได้ใช่ปะ นี่ก็รอชมแล้วว่าจะเป็นรถอะไรก็เร็วๆนี้นะก็รอชมเลยหลังอาจจะเป็นหลังคลิปนี้ก็ได้ นี่เราก็จะไล่สีนะ ตรงไหนที่เราคิดว่ามันจะเข้มแล้วก็ไล่ไปเลยตรงนี้มันน่าจะมืดเนาะมันอยู่ด้านล่าง เพราะเฟรมตัวนี้มันจะนูนนะ ไองานชิ้นกลางตรงนี้ก็อยู่ใต้เบาะมันก็จะเข้มๆหน่อยเราก็จะไล่เยอะๆ ตรงนี้ตัวหนังสือเราก็ต้องขีดอ้อมนะเพราะว่าตัวหนังสือมันจะเลอะ สาเหตุที่ขีดรอบๆก็คือกลัวมันจะแบบเลอะชิ้นงานนะ กลัวสีที่เราระบายอ่ะมันจะเข้ามาในชิ้นงาน ชิ้นนี้ผมก็จะลงสีเข้มนะเป็นเขียวมิ้นท์ ต่อมานะครับก็จะเป็นสีเขียวอ่อนนะครับ สังเกตว่าสีมันจะเนียนมากเลยเพราะว่าเราหาอะไรมาลองใช่ปะ ใช่ มันช่วยได้เยอะเลยนะครับก็แนะนำให้หาอะไรมาลองด้วยเด้อ การที่เอาสีอ่อนมาทับนี่มันทำให้สีเนียนขึ้น นี่มันก็จะดูมีประกายของสีฟ้าเป็นเขียวมิ้นท์นะครับ สำหรับชิ้นนี้เราก็เสร็จแล้วนะเอ้ยเราต้องลงด้านหน้าด้วยเนาะ ด้านหน้าเราก็จะเอาสีนี้แหละ บางคนหน้าผมก็จะเอาสีเขียวด้วย ประมาณนี้ ก็แนะนำให้กดให้เต็มที่นะผมใช้แรงหนักมากในการระบายสีผมจะทำให้สีมันเรียบเนียนไงให้มันทั่วถึงนั่นแหละ เดี๋ยวสีมันไม่เสมอกันไง ถ้าหนักก็หนักทุกที่เลยนะ โอเค ตรงนี้ก็จะเอาสีเขียวอ่อนแล้วกัน ตามจริงผมเอาสีเขียวอ่อนหมดก็ได้นะแต่แบบอยากลองสีเขียวมิ้นท์ด้วยอยากผสมสีลองดูนะ เพราะผมชอบสีนี้มากสีนี้มันเป็นสีไฟหน้ารถนะผมเอามาใช้ นี่สีแท้ๆก็อย่างนี้ ก็ ส่วนหัวนะก็เอาสีเขียวด้วย จะได้ดูเยอะๆหน่อย เพราะมันแต่งทรงนี้แล้วมันเฟรมดูน้อยอ่ะ ก็คลิปสอนก็เอ้ยไม่ใช่คลิปวาด ตอนนี้ก็เว็บ110กำลังมาแรงนะผมก็จะแบบซื้อมาแต่งด้วยแล้วก็จะวาดให้ทุกคนดูด้วยนะครับเผื่ออาจจะแบบสอนแบบจริงจังก็ได้นะ ก็ไม่รู้ว่าผมสอนคนไม่ค่อยเก่งนะ ก็แนะนำพอได้นะเป็นการแนะนำสเต็ปการวาด คนเริ่มใหม่มันอาจจะยากหน่อยนะก็แนะนำอย่าเพิ่งท้อนะครับก็ลองวาดไปดูก่อน ผมวาดได้ทุกคนก็ต้องวาดได้นะ มันไม่ยากอย่างที่คิด ตอนเด็กๆนะตอนผมเรียนผมก็ชอบระบายสีนะรู้สึกว่าผมระบายสวย ก็เพื่อนชมอย่างเงี้ยก็เป็นแรงบันดาลใจให้ผมได้ผมก็วาดแล้วก็การทำคลิปอย่างนี้นะผมก็ คิดถึงตอนประถมนะผมก็มาวาดก็มีคนคอมเมนต์ก็ถือว่าคอมเมนต์ที่ดีมาก ก็เลยกลับมาวาดอีกครั้ง ก็ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับที่ทำให้ผมถึงจุดนี้ได้ก็มีแรงบันดาลใจมาจาก FC นะ ก็มีทั้งเป็นสมุดแบรนด์ตัวเองด้วยนะ สมุดดร๊ากอาย ตอนนี้ก็ยอดขายก็ 1,000 กว่าเล่มแล้วนะก็ขอบคุณมาก นี่ ต่อมานะครับก็จะเป็นเฟรม ตัวนี้ผมก็จะเอาสี นี่คือแบบสีเดิมๆเลยนะที่รถมัน เขาเอาสีนี้มาให้อ่ะก็จะเป็นสีประมาณนี้แหละ ก็จะขีดรอบๆเช่นเคยนะครับ ก็จะไล่สี ประมาณนี้ เป็นไงก็ละมุนนะบอกเลยละมุนมาก สำหรับคนที่สั่งไปนะก็ลองลงแบบนี้ก็ได้แต่แบบเอาสีใหม่ก็ได้นะหรือจะทำตามก็ได้นะก็แนะนำให้ทำสีตามผมก่อนก็ได้นะครับ มันจะได้แบบไม่ยากเกินไป เป็นการฝึกที่ดีด้วยแหละ เมื่อเราเก่งแล้วเราก็เอาสีอะไรเราก็ลงได้นะครับ ตรงนี้มันก็จะ ไล่สีหน่อย โอเคก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะครับ ก็เสร็จไปเรียบร้อยนะครับประมาณ กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว50แล้วมั้งก็เหลือแค่เครื่องนะ ก็ส่วน สีรถนะเดี๋ยวผมสอนวาดคลิปนี้แหละก็ วาดเลยไหม ก็จัดเลยนะนี่ อันนี้ก็เป็นปากกาซากุระ 0.8 นะครับ008 นั่นแหละก็ซากุระนะครับนี่ ก็แท่งละประมาณ50 บาทนะครับก็ถือว่าแพงมากยี่ห้อนี้ ก็ถือว่าสีมันดีเนาะ ก็ให้จุดรอบๆกันครับ เมื่อเราจุดทั้ง2ล้อเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ต่อมาก็แนะนำให้ใช้ไม้บรรทัดนะเราจะเล็งจากจุดนี้นะครับคือจุด ของแกนล้อนะครับนี่แกนล้อก็จุดตรงนี้ ผมก็จะโยงมาใส่ตรงนี้นะ นี่ก็โยงมา2เส้นเลย นี่2เส้นแบบนี้ แล้วเราก็เว้นไว้แล้วก็ขีดมาเส้นหนึ่ง หมายถึงเว้นไว้1จุดนั่นแหละ แล้วก็ขีดมา2เส้น ตรงนี้ก็เว้นไว้1จุดแล้วก็ขีดมา1เส้น แล้วก็2เส้น ก็ทำแบบนี้ทั้ง2ล้อนะครับ ทำเหมือนกันเลยมันอาจจะมีหลายลายนะแต่ผมชอบลายนี้ผมทำตั้งแต่รูปแรกเลยทำมานานแล้วด้วย ก็เป็นการสานแบบ ลายนี้นะ ก็แนะนำให้ทำไล่หมายถึงรอบฝั่งหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งไปทำรัดกับหลังนะเพราะเดี๋ยวจุดมันไม่ตรงกันไงจุดเราไม่รู้ว่ามันจะจุดที่ตรงไหน ตรงที่เราไม่เห็นเราก็เดานะ คิดว่ามันน่าจะเป็นนะครับความน่าจะเป็น นี่ ประมาณนี้ เมื่อเสร็จอย่างนี้แล้วนะเมื่อเราทำรอบๆแล้วทำ2เว้น1ขีด1จุดเว้น1ขีด2อย่างนี้นะสลับกัน ต่อมาเราก็จะมาขีดตรงนี้ ตรงนี้นะครับเราจะเฉียงๆหน่อยอันนี้เป็นวงกลมใช่ปะเราก็จะเฉียงมาอยู่มุมๆนะ เรียงจากจุดนี้ เฉียงมามุมด้านนี้ด้วย ก็จะขีดมาแล้วก็โดนตรงนี้ เห็นปะก็จะเป็นประมาณนี้ มันจะขีดเข้าหาสองเส้นครับคือจะขีด แบบนี้ แบบนี้ อันนี้เป็นสองเส้นเราก็จะขีดไขว้มาหาสองเส้น แต่ให้จุดเล็งอยู่ตรงวงกลมตรงนี้ มันก็จะเป็นลายเดียวกันแล้วนะ ส่วนตรงนี้เรามองเห็นเราก็ขีดไปเลย ตรงนี้ด้วย นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เอาจุดนี้เลยทำเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับต่อไปเราก็จะแบบลงระบายด้านบนนะชิ้นบนก่อนเราจะไล่จากด้านบน โอเคก็พับได้นะ ก็จะไล่จากตรงนี้ตรงนี้มันจะดูมืดๆนะครับผมก็จะระบาย ขีดอย่างนี้ส่วนนี้จะเป็นของ ถังน้ำมันนะครับ จะเป็นถังน้ำมันเลดนะไล่เบาอย่างนี้ ก็จะขีดด้วยสีดำ โอเคแล้วก็จะตามด้วยสีเทานะครับสีเทา จะไม่ดูเหมือนเป็นเลด ถ้าจะดีต้องให้เว้นไว้ด้วยนะ ใช่เอ้ยตรงนี้ก็จะน่าจะเป็น เฟรมนะ ก็ลงสีเข้มไปเลย ก็ระบายไปเลยนะครับ สำหรับโชคนะครับผมก็อันนี้ก็เป็นโชคนะผมก็จะเอาสีแดง ไม่รู้ว่าสีแดงมันนิยมสุดแล้วเหมือนจะเป็น YSS นะสีแดง นี่ สีแดงแล้วก็อาจจะเอาเป็นสีดำก็ได้ สีดำเทาอย่างนี้ ไงก็ถือว่าได้แล้วนะ แล้วค่อยมาเก็บรายละเอียดด้วยสีดำอีกครั้งนะครับพวกจุดสีขาวที่เราเหลือไว้อะ เป็นการเก็บงานนะครับทุกครั้งที่เราวาดเสร็จเราต้องดูว่าตรงไหนมันยังไม่เนียบแล้วก็สามารถเก็บงานได้ ดูเหมือนตรงนี้จะไม่เนียบ นี่ ส่วนต่อมาก็เป็นเครื่องนะครับเครื่องผมก็จะระบายแบบเป็นสีแบบสีบอลนะครับ สีบอล ประมาณนี้ แค่ขีดเฉยๆนะ เราไม่ได้ระบายอะไรเยอะ เพราะมันเป็นชิ้นเล็กใช่ปะ ส่วนมากนะครับ เจน1รุ่นเก่านะ มันก็จะเล็กๆอย่างนี้แหละ แต่ตัวรุ่นใหม่นะ คือตอนนี้ผมทำแบบใหม่มาแล้ว ก็แบบเดิมนี่แหละ แค่ให้ภาพมันใหญ่ขึ้น ก็ทุกคนสั่งไปก็น่าจะเห็นอยู่นะว่าภาพมันใหญ่ขึ้นกว่าของผมนิดหน่อย ผมชอบภาพเล็กๆนะครับ มันจะแบบทำให้เรา ประหยัดสีได้มากขึ้นนะ แล้วก็ลงง่ายด้วย ภาพใหญ่มันขี้เกียจระบายเยอะ ภาพเล็กนี้เหมาะต่อการฝึกนะครับ ไม่ต้องไล่สีอะไรเยอะ แค่ ระบายให้สีมันเนียบเฉยๆ ทำให้เนียน นี่ก็จะแบบนี้เลย ส่วนต่อมาก็จะเป็นการโชกนะ อันนี้จะเป็นโชกกึ่ง แล้วก็จะทำเป็นสีเทา ใช้ไม้บรรทัดขีดนะครับ ทำให้สีสวยขึ้น เป็นไง ส่วนดูมนะ เราก็จะเอาเป็นสีเทาก็ได้ นี่ผมจะชอบเว้นไว้นะ ทุกครั้งที่ลงสีเทาอย่างนี้ อันนี้จะเป็นอาร์มยืด ไออาร์มย่น อาร์มย่น พูดผิด อันนี้ก็ทรงคล้ายๆที่ผมจะแต่งเลยนะ ก็คล้ายๆทรงที่ผมจะแต่ง คือตอนนี้ยังไม่มีรถไง แต่อยากแต่งทรงเนี้ย อยากมีรถแต่งสักคันอ่ะ ก็ จะไปซื้อวันศุกร์นะครับ ก็รอติดตามด้วยว่าจะเป็นรถอะไร สวยไหม ก็แน่นอนว่าสายวาดต้อง แต่งรถสวยแล้วอะ รถแรงผมไม่ค่อยทำเป็นหรอก ผมทำเป็นแต่แบบวาดรถอย่างนี้แหละ ก็จะไป ซื้อรถมาแต่งให้คนดู ว่าจะสวยไหม เหมือนที่วาดไหม สายวาดก็จะแต่งรถเป็นยังไงก็รอติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ เพราะว่าเป็นการระบายสีแบบ กึ่งๆสอนนะครับ ก็ระบาย แบบนี้นะ โอเค ก็ประมาณนี้ <laughs> ก็เสร็จแล้วนะ สโลนะ ผมจะเอาเป็นโลอะไรอะ เอาโลดำมะ โลดำมันก็จะง่ายกันไปอะ ก็เป็นโลเขียวแล้วกัน มันค่อยแบบไม่ง่ายกันไปเนาะ เพราะโลดำมันก็ล้อก็ดำโลก็ดำ ก็ไม่เคยทำโลดำนะครับ แต่ตอนนี้มันก็นิยมมาก ใครที่ชอบรถแต่งนะก็สามารถเอามาฝึกวาดได้นะครับ อย่างเช่นออกแบบว่ารถตัวเองควรจะแต่งแบบไหน ใส่โลอะไรแล้วมันจะเป็นยังไงนะ ก็ถ้าคนวาดสวยแล้วก็สามารถวาดรถตัวเองได้นะครับ ก็เป็น สีนี้แล้วกัน แล้วก็ตรงนี้จะให้มันเด่นก็ต้องเป็นสีแดงนะครับ เป็นสีร้อน สีเขียวเป็นสีเย็นใช่ปะเราก็จะเอาสีร้อนมาตัด มันก็จะเด่นขึ้นชัดเจนเลย ส่วน ล้อนะ ผมก็จะเอาเมจิกมาระบายนะครับ จุดนี้มันเป็นจุดสำคัญนะ เพราะมันเป็นเมจิก เมจิกไม่สามารถ เป็นยังไง ลงทีเดียวแบบให้เสร็จเลยนะ มันคือแบบถ้าโดนกระดาษคือแบบ เข้มแล้ว การเอาเมจิกมาลงนะมันจะทำให้ภาพมันทะลุนะครับ ก็เราดูมันทะลุยังไงนะ เดี๋ยวให้ดู <laughs> มันก็จะทะลุอย่างนี้นะ เห็นปะ ใช่ แต่อันนี้ผมลงแบบเร็วไง ก็จะมาเก็บงานนะครับ เก็บงานพวกที่เว้นไว้ สีดำจะเก็บงานได้ดีมาก รู้สึกว่าเมจิกตัวนี้มันจะแบบไม่ดีละ นี่เราก็เอาแท่งใหม่มานะ ใหม่ๆเลย ปลายมันจะแหลมนะครับ เมื่อกี้ปลายมันอยากเสื่อมสภาพแล้ว ตรงนี้ก็จะเอาสีดำเลยนะ เป็นการเก็บงานที่แบบสุดยอดแล้ว อาจจะดูเลอะๆหน่อยนะ ไอ้ตรงนี้แล้วก็มันเป็นอาร์มย่นใช่ปะ ตรงนี้เราก็จะเอาเป็น เบาะดำนะครับ เก็บงานด้วยสีดำนะครับ ส่วนน็อตนะครับ ผมก็จะเอาเป็นสีทองนะครับ สีน็อตทองนั่นแหละ ก็จะตัดกับเครื่อง อันนี้ก็เป็นขาตั้งแบบ เอาไปเสียบใส่ขาคู่เดิมนะครับจะเป็นรูใช่ปะ แล้วก็เอาขาตั้งมาเสียบใส่มันก็เป็น stand ได้ ต่อมานะก็ขั้นตอนสุดท้ายในการระบาย ก็จะเอาไอเนี่ย เมจิกที่จะหมดแล้วนะมันจะแบบทำให้สีมันไล่สีได้เห็นปะ ข้อดีของเมจิกที่จะหมดแล้วนะ นี่ล้อมันจะลอยครับ การทำอย่างนี้มันช่วยได้เยอะนะหรือจะเอาสีไม้ก็ได้มาไล่สีเอา จะทำให้งานดูมีมิติมากขึ้น โอเค ก็เสร็จไปอีกหนึ่งผลงานนะครับของสมุดภาพวาด Darkeyes ขั้นตอนสุดท้ายคือลายเซ็นสำคัญ ลายเซ็นอ่านไม่ออกนะเราต้องเขียนชื่อด้วยกำกับ นี่ หรือจะใส่ Facebook ก็ได้ F เถิดมาอย่างเงี้ย ผมเป็นคนสกลนครนะเป็นคนพูดอีสานเอ้ยหรือไม่ดูนี่ ก็แบบนี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับสมุดภาพวาด Darkeyes มันมีอีกหนึ่งขั้นตอนนะลืมเอาให้ลืม ขีดให้ ก็ปากกาเจลนะครับปากกาหมึกเจลขาว ก็มาดูกันว่ามันจะต่างกันเยอะไหมการที่ลงแล้วก็ไม่ลงนะ โอเคต่อมาก็เป็นไฟแล้วก็จุดๆก็จะทำให้ไฟดูมีมิติ ก็ลงไปที่คิดว่ามันจะโดนแสงเยอะ แล้วมันน่าจะเงาๆหน่อย ตรงนี้มันจะออกขาวๆนะเราจะลงไม่ค่อยเห็นนะ ก็ให้ลงสีเขียวนี่แหละดีสุดแล้ว โอเคก็เสร็จเรียบร้อยนะ สำหรับการระบายสีสมุดภาพวาดรถแต่งอันนี้คือตอนที่เรา เติมมิติหน่อยก็ทำเป็นจุด จะให้เฟรมดูเงาๆเลยนะ นี่เป็นไงล่ะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการระบายสีสมุดภาพวาด Darkeyes นะครับตอนนี้ก็มีโปรอยู่นะก็อย่างที่บอกนั่นแหละสั่งสมุดภาพวาด Darkeyes สั่ง Gen 1อันนี้คือ Gen 1นะครับ Gen 1คืออย่างนี้ นี่คือ Gen 1แล้วก็ Gen 2ถ้าเราสั่งทั้งสองรูปทั้งสองรุ่นนะครับ นี่ถ้าเราสั่งทั้งสองรุ่นเราก็จะแถม ฟรีไปเลยภาพวาด Darkeyes นะครับก็ฝากกัน อุดหนุนสมุด Darkeyes กันเยอะนะครับ นี่เสร็จไปแล้วหนึ่งผลงานนี่คือการที่เราลองนะครับ มันทะลุนะก็แนะนำให้ลองด้วยนะ ดูภาพต่อไปก็ ผลงานต่อไปเราก็จะวาดได้อีกนะครับ ก็เสร็จไปแล้ว ก็ดูกันใกล้ๆนะ โอเคก็สำหรับสมุด Darkeyes นะครับก็ผลงานก็จะเสร็จประมาณนี้ ไม่ยากเลยใช่ไหมทุกคนก็วาดได้ วันนี้ก็จะมาแจกทั้ง10ภาพวาด Darkeyes นะครับก็อย่างที่เห็นนั่นแหละที่รีวิวไปก็จะมาแจกสำหรับคนที่แบบสั่งสมุดภาพวาด Darkeyes ทั้ง Gen 1แล้วก็ Gen 2พร้อมๆกันนะครับแล้วก็แถมสติกเกอร์ด้วยก็ประมาณ300 บาทปลายทางนะครับก็จะแถม ภาพไปด้วยนี่ก็จะได้4ชิ้นนะครับในชุดหนึ่งนะครับก็300 บาทปลายทาง อันนี้ก็มีแค่10ภาพเท่านั้นนะครับก็รีบๆกันหน่อยนะอันนี้ก็เป็นการสุ่มนะครับก็ฝากกันด้วยว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะ
ก็มาดูกันว่าจะมีภาพอะไรบ้าง นี่ อันนี้ก็ภาพเว็บ110นะครับ วาดด้วยสีเมจิก อันนี้ก็เป็นสีคอลีนนะครับ นี่เป็นดีมซุปเปอร์คัพตัวใหม่นะครับดีมนั่นแหละดีมไม่เฉยนะ แล้วก็ เว็บ125 300นะ นี่หัวโต แล้วก็เว็บ125บังลม แล้วก็ N Max นะครับ N Max แต่ง นี่ดูกันใกล้ๆแล้วก็มีเว็บ100นะครับ เว็บ100เป็นการลงสีแบบเว้นไว้นะนี่ ก็จะมาแจกนะ นี่เว็บ125นี่ก็แจก อันนี้ก็เป็นดรีมเชงฟรีไฟนะ อันนี้ก็มาแจก อันนี้ก็เป็น MSX Kitty ก็จะมาแจก อันนี้ก็เป็นดีมซูเปอร์คัพ
ก็โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะก็สำหรับใครที่ชอบคลิประบายสีสมุด Darkeyes หรือว่ารถแต่งอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ